ลูกวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ อาจจะได้ยินเสียงซาวแท็กก็คือเสียงลูกผมวิ่งอยู่นี่นะครับ วันนี้ก็มาฝากเรื่องราวของ เฮียปราโมทนะครับ วันนี้ทราบว่า แกนำความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของแปะโรงสี เฮียปราโมทแกมีความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อ นะครับ อย่างมีประสบการณ์นะครับ เพราะเฮียปราโมทแกไปทั่วเหมือนกัน วันนี้ ก็จะมีเรื่องราวของแปะโรงสีนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปพบกับเฮียปราโมทคนดังใจดีนะครับ เจ้าของบริษัทใหญ่4คูหานะครับ ย่านพระราม2ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมคนเดิมครับปราโมทเตชะรพีพัฒน์ ผมวันนี้จะขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาแปะโรงสีนะครับ ผมได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อ ทำบุญให้กับศาลเจ้าบูรณะศาลเจ้ารั้วศาลเจ้า รายละเอียด ก็โทรหาผมได้ หรือว่าจะไปเช่าบูชาที่ศาลเจ้าก็ได้นะครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ของแปะโรงสี และเคล็ดลับต่างๆขอเฮียฝากท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการบูชาท่านที่มีกิจการ ค้าอะไรต้องใช้กากี่ดวงกี่ดวง นะครับคือว่าแต่ละสาขาแต่ละอาชีพไปต้องใช้กากี่ดวงกี่ดวงด้วยครับ มันถึงจะ balance กัน นะครับ ก็คืออย่างผมเนี่ยวันนี้อย่างข้างหลังเนี่ยผมใช้18ดวงคือครอบจักรวาล นี่นะครับ ครอบจักรวาลมีทั้งหมด18ดวงกันได้ทุกอย่างเลย
ทำไมต้อง18ครับเฮีย
ก็คือพลังจะมากครับมาถึงกระแทกเอาสองของสิ่งไม่ดี
แก้ปีชงแก้อะไร
ปีชงปีอะไรได้หมดครับ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยก็ได้การพูดผีปีศาจนะครับ
อันนี้ยังมาขอเฮียได้อยู่เหรอ
ได้ครับ
พูดถึงพยานอ่ะ
แต่ว่า ได้ครับได้ครับ
ยังมีอยู่ฮะ
ยังพอมีแต่ว่าไม่เยอะ
อ๋อ
ต้องรอหลัง ปี60พิธีปลุกเสกนี่คือผมจะ ปลุกเสกทางวัดระฆังคณะสองเขาจะปลุกเสกให้ นะครับ
วัดระฆังเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อหลวงพ่อเลยครับ
แล้วสองวัดเล่งเน่ยยี่ เขาก็จะมาปลุกเสกให้นะครับ
ครับ
มีผ้ายันทั้งหมด4ผืนเที่ยวนี้
ผ้ายันทั้งหมด4ผืน4 แบบ
ไม่ก็คือจีวร4ผืน
จีวร4ผืน
มีของพระยวนด้วยแล้วก็ของหลวงพ่ออาคมผมเหลือเป็นผืนสุดท้ายแล้ว
โอ้
คือหม
หมดแล้วหมดเลย
ดนี่หมดเลยรอบนึงให้ก็คือ 091-559-6452 นะครับจะปรึกษาผมเกี่ยวกับว่ากิจการค้าใครจะต้องใช้กากี่ดวงอะไรกี่ดวงโทรมาปรึกษาผมได้นะครับเพราะว่า งบมันมีจำกัด
<laughs> ได้ครับผมขอบคุณเฮียปราโมทมากครับ
ครับ